ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กันด้วยนะครับผมกับผม The C Animation อีกแล้ว นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น RoV แก้ว ไม่มีเกมอื่น stream หรือไง เบื่อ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 โคตรเลยแหละ เธอมาทำให้ฉันรู้สึกเบื่อ ตื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อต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 ื้อดีดื้อที่ตื้อดื้อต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 ื้อ ตื้อตื้อตื้อ สวัสดี ทำไมต้องเจอคนแรกด้วยเนี่ย โปรไฟล์สีแดงน่ากลัว กลางอาณาเขต แสบหู โอ้ ฮะ ไม่รู้อ่ะ แดงปกติ แดงเข้มนิดนึง ไม่รู้ว่าใส่พื้นหลังในกาชามันใส่ประมาณสีประมาณ จำไม่ได้ โอเค จำไม่ได้ โอเค ไม่จำไม่ได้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  จำไม่ได้ จำไม่ได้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  แต่จำได้นะ อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ คนอื่นเขาน่าจะเรียนออนไลน์กันอยู่นะครับช่วงเวลาที่ผม stream ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการ stream เขาน่าจะเรียนออนไลน์กันหมดอะ แล้ว เออ พิบ สกิปปับเพียพุบ สกิปปิตะปิตะปูปู ปันตะปะพุงจำปะตะพุง ตีไม่เข้าเลยพุง ตีไม่เข้าเลยพุง จะมาเก็บจะมาเก็บ ไม่ต้องถามเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง ไม่ต้องถามเยอะขนาดนั้นเปียวงอตึ๊ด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  ฟอเงี้ยว เอ้ายังไม่เอามาก่อนเนี่ยนะ ระวังของตกใส่หัวกันนะครับทุกคน ระวังของตกใส่หัว ระวังของตกใส่หัว ระวังสมองเสื่อมไม่รู้ตัว ลาวิวกับข้าได้แล้วอันติลาวิวยังไม่มาอีกเหรอ เมื่อกี้มีคนเข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับ <laughs> สมองเบลอ สมองมันเบลอเบลอมันจำอะไรไม่ได้นิด โอเคโอเค เมื่อกี้ก็อ่านไม่ทัน <laughs> งานผมม.3 นี่โห เหมือนกำลังจะไปทัศนศึกษาแล้วเขียน เสียงเด็กที่ไหนวะเนี่ย เหมือนกำลังจะไปทัศนศึกษา เยอะชิบหาย อ้าวมังกรกันเหรอทุกคน มังกรแอปเป่าไม่ใช่มังกร ไม่ใช่มังกรเหรอ <laughs> นาตยาเผยท่าแท้ กีบดึงหันจะ พัดหวน ลอยลาไปคืนนี้